ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกท่านนะฮะวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับผมนะครับ ดับเบิลยู ที เอฟ Slow Gas Gaming ครับผมเกม Minecraft Custom Map Diversity ภาคสองนะฮะซึ่งวันนี้เราก็ มาอยู่กับ อ้าวหายไปหมดแล้ววะ อีพวกนาง ผีทั้งหลาย ไอ ผีไม่มีหัว อยู่ไหน
เออขาหักแป๊บ
ไอ ผีมีแต่ตัวอยู่ไหน ไอผีเปิดกล่องล่ะ
เออเออ
เออเพิ่งจะมาเปิดตอนนี้เนาะ แล้ว อีกที่เหลือล่ะ
กลับมาดูสินะ
ไอพวกผีทั้งหลาย เราจะมาเล่นกันไหมเนี่ยเฮ้ยออกมาโอเคอะ
เออ
แล้วอีกท่านหนึ่ง
อะไร
อีกท่านหนึ่งล่ะ
ไอไอไอ
ครบแล้วเรามีกันสามคน
เออแล้วอีกคนหนึ่งล่ะ
ฮะ
ลองทับคิวดูดิ
ลอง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 มามาเราไปเล่นกันแล้วซีจะเล่นอะไรดีวันนี้
ฮะ escape ก็ได้
แล้วนายอยู่ไหนล่ะหาตัวไม่เจอ Escape เหรออันไหนอะสีเขียวเหรอไม่ใช่
สีฟ้า
สีฟ้าคราม Escape โอเคก็อันเดิมไม่หว่า
เดี๋ยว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 เล่นกันแล้วเอา
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เสียงใครเนี่ย เรามีกันแค่สามคนไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้แกพูดอะไรอะ
เฮ้ย เสียงของท่านผู้นั้นเปล่าอลามเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพูดคำนั้นออกมาเฮ้ยนั่นน่ะใครอะ
อ่ะ
เฮ้ย
เอ่อเอ่อเอ่อ
เฮ้ยนั่นมันอะไรอะผีตายต่อหน้า
นั่นมันผีไม่มีหัว
นี่มันผีแล้วผีนี่นะ
ผี
เร็วจะมาเล่นกันไหมพวกเด็กเปรตพวกนี้ ไอ้นี่นี่ก็เนียนจังเลย
เราจะมาเล่นนี้มาด้วยกันไหมไอ้สัสไปเลย
มาด้วยกันไหมแล้ว
ไป ไป
นี่กูเข้าแล้วเหลือใครอะ
อ๋อกำลังว่าไปเล่นมินิเกมว่าแล้วไม่ต้องแอบเปลี่ยนคำสั่ง
กำลังว่าไปเล่นมินิเกมวัตเตอร์
เฮ้ยคะ
เราจะมาเล่นมั้ย
อะไรเนี่ย
เรามาเล่นหาทางออก
เชิญทูฮับ ไปดีกว่า
โอ้แลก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 
แล้วซีอะ
อยู่นี่อยู่นี่
ซีแกกินยาอยู่อะ พอได้แล้ว
อ้าวเฮ้ยยังไม่เซิร์ฟเวอร์ละเออเดี๋ยวนะแป๊บ
เออ เดี๋ยวนะ เออเรายังไม่ได้แนะนำเลยนี่นี่เออคุณพ่องเออ
เออ เออเออตายต่อหน้าต่อตา
แป๊บ
ช่างมันเถอะ
แป๊บเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับนี่คือใครฮะผมไอไอไอดีแท้คนนี้ใครฮะ
ไม่มีอะไร อ่า
ไอ้หน้าโหลนี่คือใครเนี่ย
เออ
ไอคนนี้ใครเนี่ย ไม่ไม่เคยเจอกันมาเลยก่อนเลยนะใครวะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยผีตกน้ำ
อ้าว
เฮ้ย
คุณลองดูดิ
ไม่เอาไม่อยากไปตายเป็นต่อเออไม่อยากตายกับผีคนนั้น เอ้ยอย่าไอ้เสีย
รอเราหน่อยเรามาแล้ว
เล่นอะไรไป
เฮ้ยเอามันลงมาดิเอามันลงมาดิ
เอ้ย
เออ
เล่น อะไรกันเนี่ยเอา
Q at A อ้าวเฮ้ยมาอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
เอาคุณไม่อยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
เอาแล้วนี่ silverfish เหรอเอาแล้วมันแล้วมันนึกขึ้น
อ๋อไอ้ที่เราโดดลงมานี่นา
โอ้ย เฮ้ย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 อย่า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 ไอ้ silverfish อย่าอย่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
อย่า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 ไอ้บ้าอย่าอย่านี่
อ่ะ อ่ะ
เอ้ยอย่าเฮ้ยเห็นปุ่มแล้วเว้ย
นี่มันอะไรกันเลยเฮ้ยอย่าไอ้บ้าอย่า
บันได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 
ได้บันไดบันไดเฮ้ยเฮ้ยตก
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยช่วยกันด้วยว้า
Was in by silverfish เฮ้ย เฮ้ย
ก็ตายแบบเป็น
ไอ้บ้า silverfish ขึ้นยากจริงๆเอ้ยอย่าอย่า
กูบาไปเฟ เราจะได้ช่วยนายเองขึ้นมาขึ้นมาเราจะช่วยนายเองเราจะเอ้ย
ลงไปเลย ลงไปเลย
อย่า
ถึงเออเอ้า
อ่ะเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เอ้าเฮ้ย
อ่ะมีคนกดยูเทิร์นใช่ไหมครับอ่ะกลับไปใหม่ครับ
ไปไหม
เอาอีก
<laughs>
อ่าเออ
อ่ะ
มามามาพอแล้วเลิกแล้วมาเล่นมาเล่นมาเล่นกันจริงๆแล้วมาเลิกเล่นมุกอะไรละมามาเล่นกันจริง
อ่าคือเล่นๆใช่ไหมเมื่อกี้
ไปทางไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้
ๆเอามา เล่นเอ่อ Escape กันใช่ไหมซึ่งวันนี้ก็คุณป้องนะฮะก็เป็นไอดีแท้นี่นะไอชื่ออะไรอะ
เฮ้ยทำไมมันแหลกขนาดนี้เนี่ย บองกัญชา
มองกัญชาศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง
เออ
<laughs> ก็เป็นไอดีแท้มือ
จริงไม่ใช่ของผมว่าผมขอ
ก็เป็นไอดีแท้มือสองจากผีคนที่ตายไปเมื่อกี้นะฮะ เราลงไปกันอีกรอบนึงนะครับผม
ผมผีไม่มี
เจ้าเขียนว่า Q แล้วก็
ผมยืมน้องแดงมาครับ
เออ
เพราะฉะนั้นแม่งไม่ยอมให้ผม ไปแล้ว
ไปละไม่ยุ่งกับ silverfish ละไปละไม่กลัวละไปละอ่ามาละ
โอเค
เอ้ยมาเลยมาเลยมาเลย
ตืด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 
อะไรเนี่ย
แหลก
ตืดตืด
มันมีอะไรอยู่นะ
แลก
พี่ตะกายพี่ตะกายเรามันจะอยู่ตรงนู้นแล้วนะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูพี่ตะกายเราไม่อยู่ตรงนู้น
เรา
ไม่เอาเราเรามาเล่นกันอยู่เฉยๆไม่ต้องมาทำอะไรทั้งนั้น
อ่ะมีปุ่มด้วยเหรอ
ไม่มีปุ่มด้วยเหรอ
เราไปข้างล่าง
เฮ้ยมันมีทางต่อ ลองเปล่า
ลงเลยก็ได้
ไปเถอะ
ว้า อะไรอ่ะ
เออ
มีเชิญตรงครับนี่ไงมีมีใคร
ก็ปุ่มแหละ
แล้วก็
มีบอสไปกดแน่เมื่อกี้
เชิญครับ
พอเขาอ่าน
ไม่ตอนแรกมันมีเพจอยู่ข้างนอก
อ๋อเหรอ
ไม่อ่าน
เสียงอย่างนี้นี่ใช่เลย
หนังสืออยู่ที่ใครอ่ะไปอ่านด้วย
อยู่กับอัว
ไม่รู้ หัว
เอาไปอ่านอ่านดิ
หัวอ่านดีเลย
นี่อยู่ไหนอ่ะ
ถ้าเอาไปก็เอาไปอ่านเลย
หัวอ่านดิ คนที่ชื่อหัวอ่านดิ
หรืออยู่ไหนอ่ะ
ถ้าไม่อ่านก็เอามา
ก็เอามาเอาดิ
ว่าแต่
แล้วอยู่
งั้น
มันอยู่ไหน
ไหนอะ
ก็โยนใส่ลาวาทิ้งไว้ซะ
ไปกันไม่รอเลยเนี่ย
เอาหัวเออโอเคเดี๋ยวอ่านเอง
อ่า นายอ่านแล้วกันสิโอเค
อ่าอ่านไม่ออกว่ะช่างมันเถอะ
อ๋อ มันเป็นเนื้อเรื่องเหรอ
อ้าว
ใช่เป็นเนื้อเรื่องอ่ะ ก็คือฉันไอ้อะไรวะใช้ทรัพยากรอันสุดท้ายของฉันมาเพื่อคราฟเอ่อไอ้หนังสือเนี่
โอ้โหเกือบตกใจ
โอ้โห
ยแล้วก็บลาบลาเนี่ยเป็นการพร่ำ
น่า
อ๋อ
พรรณนาหาอยู่อะไรไม่รู้
อืม
ช่างมันเถอะ
รอกันมากเลยแดน
แล้ว แล้วจุดๆนี้ไปไหนแล้วอ่ะ
แม่
อ้าวเรามีทาง
ขึ้นบนเหรอ
ทำไมรู้สึกหายไปคนหนึ่ง
เรามีทางแยกเหรอ
ไปไหนขึ้นบนเหรอ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ มีเอ้ย
What the fuck
ผมนี่ขนลุกเลยครับ
อ้าว
อะไร
ผมเจอทางไปต่อ
เฮ้ยเมื่อกี้ทางทางข้าง
มันมีสวิกด้วยอะ
ทางข้างหน้าไปทางข้างหน้าผิดอ่ะลองไปอีกทางหนึ่ง
เฮ้ยฝากเก็บหนังสือเปล่า
เฮ้ย นี่กายกายกาย
ตรงนี้มี เอ้ ย อันไหนทางออกอ่ะ
สีสีสี สี มาทางนี้ทางถูกอยู่นี่
อ้าวแล้วไม่อยู่ กลับไปแล้วแล้วนี่อะไรอ่ะ
ไปทางอื่นนะ
นี่ เราเปิดไว้แล้ว
อ๋อนี่ทางออกใช่ไหมงั้นเรามาเดี๋ยว
ใจดี
<gasps> เมื่อกี้นี่แบบ
เราเดี๋ยวเราไปประตูเขียวแล้วกัน
อ่านั้นเดี๋ยวเราไปทางสีเหลืองแล้วกัน
งั้นเราไปทางแดงโอ้โห
แม่ไปกันรอบ้างดิ รอตากล้องบ้างดิแดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอดแล้ว
งั้นเราไปทางสีฟ้า
เฮ้ยในกล่องมีบล็อก emerald อยู่ ยังไงต่อ
เอามาเลยครับ
เก็บเลยเก็บเลย
อ่าโอเคอ่ะ
อาชีพไปแล้ว
แหลกอะด่านนี้แหลกมาก
ลื่นเฮ้ยรีเวอร์เอ้ยค้างรีเวอร์นี่ไงเจอแล้วเปิด
เอ้ยจมน้ำตายแน่เลย
โอเคอ่ะมาแล้วกลับมาแล้วแล้วก็มาตรงนี้
เออ เอ้ากายรอด้วย
เอาบล็อก emerald วางไว้ตรงไหนอ่ะ นี่เหรอ
เก็บไว้ก่อนมั้ง
กาย
เนี่ยมันมีช่องให้ใส่อยู่อ่ะ
เก็บไว้ก่อน ว่าเออ
งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปห้องสี
เฮ้ยวางไว้วางไว้วางไว้เลย
เดี๋ยวเราไปห้องสีฟ้าแล้วกันเดี๋ยวเราไปเคลียร์ห้องสีฟ้าก่อน มันมีแต่ละห้องมันต้องมีของให้อ่ะ
เฮ้ยสีฟ้า
มันจะมีเป็นพวกบล็อกให้
แล้วเคลียร์ไปแต่ละห้องเลยเปล่าหรือว่าช่วยกัน
ใช่
เฮ้ยดูอาการหายใจด้วยนะเพื่อน
เฮ้ยเนี่ยอันนี้เป็นอันนี้มันนี่อันนี้ปะจุดเฮ้ยไม่ใช่จุดหายใจเหรอจะบ้าไม่ได้ไม่มีจุดหายใจให้เหรอ
มีหน้าตรงนู้นน่ะตรงนู้น
มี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 
เหรอเหรอเอ้ย เอ้ย บ้าเอ้ยตายแน่
อ๋อแดน แดนได้
กาย
ตายแน่
มาที่หายใจว่ะ
กายทางนี้กายกาย
เฮ้ยได้แล้วโอ้โอ้โอเคต่อไปต่อ
ได้ของยัง
อุ้ยมันเป็นข่าวว่ากดใต้น้ำ
กลับเปล่า
เนี่ยนะคือสิ่งที่ยากที่สุด
เอื้อ
เดี๋ยวเราไปทางนี้ต่อ
หายใจไม่ออกจะตายแล้ว
สรุปนี่มันคือ escape ใช่อันนี้คือ escape ใช่ไหมเนี่ย
จะตายแล้ว fuck
เฮ้ยไม่มีให้หายใจเหรอตรงเนี้ยไม่ใช่เหรอบ้า
ตรงนี้ไม่หายใจ
โอ้ย บ้าเอ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอรู้แล้ว
ผมผ่านแล้วอ่ะผมผ่านแล้วอ่ะ
อ๋อมีมีตรงไหนอะอยู่ตรงไหน
ฮะ
ใช่เหรอ
ผ่านแล้วเหรอ
ได้บล็อก
หายแล้วเหรอ
ได้บล็อกลายพีมาแล้ว
โอเคนั้นนั้นมันจะมีรีเวอร์อยู่กดเลยกดรีเวอร์ตรงนั้นมันจะให้เดินเข้าไป
งั้นก็เก็บ
ตรงไหนวะ
เลยอ่ะ มันมีรีเวอร์เอาไว้เอาไว้สับคันโยก
อ๋อนี่
รอเราด้วย
โอเคเปิดละ
ตรงไหนอ่ะอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอทางผ่านแล้วหรือเปล่าเออใช่เออใช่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 เจอแล้ว
นี่มันทางเขาวงกตนี่หว่า
อ๋อพี่สกายรู้แล้วว่ามันต้องวางวางมาตรงไหนอ่ะ
ใช่เหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่ก็เห็นแล้วเหมือนกัน
แล้วสุดท้ายก็คือเหลือคุณซีอยู่คนเดียว
โอเคมาแล้วแล้วเดี๋ยวเหลืออะไรบ้างอะเหลือ
วาง
redstone กับ เอองั้นเดี๋ยวพี่ไป redstone นะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราไปกับกาย <laughs> ลืมบอกไปว่ามันคือลาวา
ไอ้บ้า ของหายไหมเนี่ยไม่หายโอเค
ไม่หายไม่หาย redstone ได้ไหม
เดี๋ยว
มา
ใครก็ได้ใครก็ได้มาสีทองหน่อยใครก็ได้มาสีทอ้งหน่อย
เออ เอ ยโอ้
โอ้ไม่บอกเลยว่าข้างล่างมีลาวาเออโอเค
มันเป็น parkour เหรอวะไม่บอกเลย
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวทำ โดดไปเลยถึงเฟนเฟน
เฮ้ยทำไมไม่ยอมโอเค
เราถึงเฟนว่ะตอนเนี้ย
ไม่ถึง
ทำไมมันหน่วงหน่วงวะเนี่ย
โอ้แต่แต่เลือดลดเกือบหมดเลยอ่ะเฟนอ่ะ
ถึงเฟสแล้วเหรอ
งั้นเราไป glowstone ดีกว่า
เกือบหมดเลย
เอ้ยค้างเออ
เอาไป glowstone ละ
อย่ามาโกเลยขอร้อง
โกเป็นอะไรอ่ะ
อ่ะงั้นพี่ไป
ดูดิ
ไปดูดิไปดูดิ
มาดูเดี๋ยวก็รู
เดี๋ยวสะดวกสวิมลาวานี่
้
อ๋อได้ได้ได้
เอ้ยอื้อหือเกือบถึง
ไม่ต้องไม่ต้องไปโกเลยเดี๋ยวเราทำนี้ให้
ค้างเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่เฟนอยู่
ตอนนี้ ไม่ต้องเอ้ยเอาเอาทางแยกดีจะได้รู้ๆเลยไหนไปไกลกัน
ขอปรับสักตรงนั้นหน่อยถ้าสูง
เฮ้ยกาย
เลย
ฮะ
กาย
อะไร
เรารอได้แล้วเราไปยืนอยู่ตรงแท่นมาได้แล้ว
ตรงไหน
เฮ้ยทำไมมันไม่ทำงานต่ออ่ะเฮ้ยทำไมมันไม่ทำงานนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยบ้าเอ
เฮ้ยชิบหายละ
ย เออเออเออเฮ้ยสีตายแล้วตรงนั้นน่ะเออ
เฮ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า ตรงนั้นมันทำตรงนั้นมันกระโดดยากอ่ะมันโดด
กาย
เดี๋ยวไปโดดเองก็ได้
ลำบาก
เราอยู่บนแท่งไม้แล้วเราเรา
เอ้ยโอเคอยู่แล้วอยู่แล้ว
มาแล้วนี่ไง
อุ้ยเลือดเกือบหมด
ไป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 
พ่อไปก่อนพ่อไปก่อน
ใช่ใช่เลือดมันเหลือครึ่งหลอดอ่ะ
ถือว่าการจังหวะมาดีมากเลยเนี่ยรวมไม่ได้
เฮ้ยนี่เราสองคนโคตรเจ๋ง
ว่าเกียทำได้อ่ะแต่มันไปตายตรงนั้น
พ่อไปก่อนเลย ไอ้บล็อกโกแดนจะเคลียร์ใช่ปะ
แป๊บนึงกำลังเดิน
เออแล้วตอนนี้แม่งระบบเป็นที่อะไรแม่งไม่ทำงาน แล้วกูจะกลับยังไงล่ะทีนี้
อ้าวซีซีไปช่วยแดนดิ
มันมีคำยาก
แยกกันสองคน
แยกกันก็แยกกันแยกกันเดี๋ยวพ่อพ่อ
มานั้นเดี๋ยวทำนั้นเดี๋ยวเราไปสีเหลือง
ไม่ไม่นั่นมันไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วตอนนี้ได้ได้โกละ
นั้นกลับมา
เดี๋ยว
กลับมาเลย
เดี๋ยวตีขึ้นไปข้างบนเอง
นั้นเดี๋ยวเราช่วยสีแดง
สีแดงป้อง
เราช่วยสีแดง
โอ้
ไปเลยกระโดดไปเลยเดี๋ยวกระโดดเอง
กาย
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนะถอยมาเดี๋ยวกระโดดเองถอยมาถอยมา
เฮ้ย
เฮ้ยบ้าเลยเนี่ยติดหัวเหรอ
ตายละ
ใช่
มันก็ต้องติดปะวะ
เฮ้ยผ่านแล้วโอเค
มันมันมี
ได้แล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเหรอ
โอเคได้แล้ว
โอ้เมื่อกี้นี่เกือบได้อ่ะมันไปติดตรง
รอบเดียวผ่าน งงเลยฮะ
พี่ดีครับมาช่วยผมก่อน
นะ
ได้บล็อกได้บล็อกได้บล็อกอันนี้มาแล้ว redstone เหลืออันสุดท้ายแล้ว
ได้ไหมโอเคไม่ต้องแล้วผมเตรียมหมดตีละ
เอามา
เหลือโกอ่ะ
ไม่มันมีรีเวอร์นะเว้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
มันมีรีเวอร์ไว้
ไม่ไม่ไม่มันจำกัดเวลาไงแล้วผมมันไปถึงตรงนู้นแล้วแล้วแม่งมันไม่ทำงานต่อไง
เอานั้นเดี๋ยวเมื่อกี้เรากดรีเวอร์ให้ก็ได้ช่างมันเถอะ
ได้มาแล้วเหรอแดน ได้มายัง ได้ได้ได้โกมายังแดนโอเคนะวางเลย
เอาบล็อกวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน
วางเลยกัน
วางเลย
กายกายผ่านผ่านแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยแบ่งแบ่งกันวางบ้างเราขอวางบ้าง
รออ่าแล้วใครเอาสีเขียวไปวาง
เอ้ยแบ่งกันหน่อย
เอาไปสีเขียวไป
วางขอวางขอวาง
โอ้ไปละเหลือสีเขียวอันเดียวละวางเลย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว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 นะมันเหมือนขาดใครไปบางคนเนาะ
เออใช่ช่างมันเถอะแค่สามคนเองอะ
เออช่างเถอะ เออเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
โอ้
โอ้
เอ้ยไอจะบ้าใครจะไปวิ่งถึงวะน่ะเดี๋ยวใหม่นะ
ไอ้บ้านนี่ เฮ้ยเราทำเราอาจจะทำได้
สวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงปุ่มอยู่ไหนเมื่อกี้แดน
เดี๋ยวครับ ผมอยู่นี่
เฮ้ยอันนี้ยังไม่เอานี่อันนี้เมื่อกี้เฟลมันต้องวิ่งรัวๆเลยเดี๋ยวกดให้หน่อย
ผมอยู่นี่ เดี๋ยวกดให้
กดเลยกดเลยสาม
โอ้อย่าบังหนึ่งสองสาม
สอง หนึ่ง
กดแล้วกดแล้วกดแล้วไป
ไอ้ปะ เฮ้ยมันไม่ยอม
ไม่ทัน
เฮ้ยเรา
วิ่งอ่ะ
เฮ้ย
มาทันอ่ะเรามาทันนี่
ซีถึงซีถึง
แป๊บนึงเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวป้องกดใหม่นะ
อ่ะกดแม่งเลย
สาม
เอ้ยอย่าเพิ่งไป
โอ้
อย่าเพิ่งไป
เฮ้ย
ย
ไม่ทันเออลาก่อน
ทำไมผมจะบอก
ทำไงให้
บอกอย่า
ตาย
ทันวะ
เพิ่งไป หนึ่ง มามีจำที่ดิ หนึ่งสองสามกดแล้วไป
โดนเลยโดนเลย
เอ้ย
เลยไปเลยไปเลยอ้าว
ไอ้บ้าติด
มาแล้วเย่
อ่ะ
ยินดีด้วย
ห้องเดี๋ยวกดใหม่นะ
ยินดีด้วย ทันไหมทันไหม้ไม่ทันว่าแล้ว
ไอ ทำยังไงให้ทันวะ
มันมีรีเวอร์ป่าวะแถวเนี้ย
อ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยมีปุ่มตรงนี้มีปุ่มตรงนี้ปุ่มตรงนี้
เฮ้ยมันไม่กดปุ่มแล้วมันไม่ติดอ่ะ เอ้าอะไรเนี่ยค้างเหรอ
แป๊บนึงนะ
มีปุ่มตรงนี้มีปุ่มตรงนี้
ขอเสกอาหารแป๊บหนึ่ง
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้วเหรอเนี่ย
อ้าวเฮ้ย ที พี อะไร
เสกอาหารเสกอาหาร
อ่ะค่อยๆลงดีกว่ามายังเออมาแล้ว
เฮ้ย เอือกเกือบตาย
รอด้วยรอด้วย
ลงมาแล้วครับ โอเค
อ้าวเฮ้ย แป๊บรอหน่อย
อย่านะอย่า reset ให้พับนะ
อ๋อ reset ด้วย กดทีรู้เรื่องเลย อ้าว
รอรอหน่อยรอหน่อย
อ้าว ต้องมีต้องใช้ยา regen นั่นนะ มีเถาวัลย์ไต่ไม่ได้เหรอนั่นก็ต้องกระโดดไปเดี๋ยว
เอ้ยมันมีทางแยก
เฮ้ยฐานนี้
เอ้ยตก
ยังไงไม่รู้อ่ะ
เออ
แล้วดีเทลครับ
หน่อย
ไอ้บ้าตก
พี่ตะกาย
ฮะ
พี่ตะกายเรามาตายกันเถอะ
อย่าเพิ่งพี่ตก
เป็นตาทีซาร่า
เอ้ยพี่ตกอีกแล้วเออ
มันให้ไต่มันให้ไต่แคคตัสไปเปล่าวะแบบเดิน
โอเคนะเอ้ยอะไรเนี่ยโดนแดนบัง
โอเคมาแล้ว
พี่พี่พี่ซีพี่ซีมานี่มานี่มานี่
ไม่มืดจัง
เร็ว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 
ผ่านแล้วโอเค อะไรอ่ะ
อ่า
หาปุ่มอีกแล้วครับผม
ฮะ
<laughs> โอ้โห
โอ้โคตรเยอะเลย
จะบ้าเหรอ
เอ้ยแต่เหมือนเหมือนเคยดูพี่แท็กเอ้ย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
เจอแล้วหนึ่งปุ่ม
เดี๋ยว
นายก็เคยดูกันเหรอ
เดี๋ยวดิเออกดไปแล้ว
ได้ผ่านไงวะ อ๋อต้องไปอยู่ข้างบนรู้ละ
ผมกดไปแล้วหนึ่งปุ่มแล้วมันมีอะไรเปิดบ้างเมื่อกี้เนี้ย
แล้วเรากดไปแล้วหนึ่งปุ่มเหมือนกัน
หมดแล้วเหรอเจอกันแล้วเหรอเนี่ย
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงมันอะไรเปิดอยู่ไกลอยู่ไกลๆไปดิครับ
เนี่ยตรงนี้เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้เปิด ฮะ
อ๋อ
มันเปิดแค่ช่องนิดเดียวเองกระจึง
อ๋อมันต้องมันมันต้องมีเสื้อปุ่มทีละปุ่มแล้วมันจะเปิดเอง
เฮ้ยเจอปุ่มแล้ว
กดเลยกดเลย
หมดแล้วเฮ้ยมันมีหัว skeleton สี่อันอะ
ก็นั่นแหละกดดิ
อันนี้ทำไงเนี่ยอันนี้ทำไงเนี่ย
มันมีเฮ้ยเราเจอห้องมันเป็น
ฮะ
กดปุ่มกดปุ่ม
มันเป็นเรากดปุ่มแล้วมันมีหัว skeleton สี่อันวางอยู่ใน item frame
เฮ้ยตรงนั้นเปิดเหรอตรงนั้นเปิด
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ตรงนั้นเก็บไว้ก่อนตรงนั้นเก็บไว้ก่อน
หมดแล้วนี่
โอเคนั้นเดี๋ยวอันในอะไร
เดี๋ยวต้องใช้
มันต้องใช้อะไรอ่ะเดี๋ยวหาคำคำใบ้ต่อ
ปริศนาก็เป็นได้
อ่า
มันคล้ายกับ puzzle เลยเหรอวะ
มันต้องทำมันต้องทำไงวะสิ
เฮ้ยเจอปุ่มแล้ว
หาหาปุ่มหาปุ่มไม่เจอ
เจอแล้วเจอแล้วแดนแดนช่วยกดตรงนี้หน่อย
หาปุ่มไงอะ
ตรงเนี้ยกดได้ปะ
มันมีปุ่มซ่อนอยู่ไว้แถวแถว
ไอ้บ้า
พี่
ข้างๆ
ใครจะถึงวะเนี่ยเออ
กายถอย เฮ้ยถอยดิ
ไอ้ยา จะถึงไหมเนี่ย ไปถึงแล้ว
เปิดแล้ว
เป็นยังไง
ข้างในนี้ข้างในนี้
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เจอเปล่า
ตัว
ขยับหัวไง
ฮะขยับเหรอ
ขยับหัวเหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เมื่อกี้แบบไหนนะแดนกดใหม่ดิแบบด้านนี้ปะอย่างงี้ปะ
ไหนไหนไหน
กดปะ
ไปกดไปกด
ไหนไหน
รู้แล้วรู้แล้ว
ไปดูดิแดนอันนี้ปะแบบนี้
เบี้ยวเบี้ยวอ่ะเบี้ยวเบี้ยวไม่ใช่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  อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
โอเคนั่นเดี๋ยวอันต่อไป ของพวกนายเหลืออีกสามหัวไปหาเอา
อ่า อ่ามีหัวที่เอียงอยู่ข้างล่างเดี๋ยวแป๊บเรารู้แล้ว นี่นี่ หมุนยังไงวะ เดี๋ยวแป๊บ ปรับข้างล่างเสร็จแล้วล่างสุดอย่างนี้
เหลือสองอันบนเราไปไปหากันต่อ
ต้อง
โอ้โหปุ่มซ่อนเนียนนะ เออมีปุ่มแถวไหนอีกไหมเนี่ย ห้องฝั่งนู้นเจออะไรบ้างป่ะ
ไงวะ
ถ้าเจอสามอันแล้วมั่วอันสุดท้ายได้เลยนะ
โอเค ต้องหาอีกอันนึงให้เจอ
คือยังไงวะ
เจอปุ่มป่ะ
เฮ้ยเนี่ยเจอปุ่มละ
กดดิมีอะไรอยู่ในนั้น
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นคือกดไปแล้ว
อ้อย อะไรไอ้ที่ปุ่มอยู่ข้างบนสุด
ข้างบนข้างบนใช้ยังข้างบนน่ะ
แดนตรงนี้มีอะไรไหมอ่ะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ข้างบนสุดเนี่ยนะ ซีซี ตรงนี้กดแล้วเหรอ
ตรงไหนเปิดวะ
ซีตรงนี้กดแล้วเหรอซี
กดไปแล้ว
โอ้ยนี่ไงเจอแล้วโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันเถอะ มั่วสุดท้ายเลยถ้าเจอสามอันแล้ว
เจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมั่วสุดท้ายแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวเราแก้อันบน
เดี๋ยวเราแก้อันล่าง
ข้างอันบนใส่ยัง
เราไม่เราเหลืออันไอแน่ตรงนี้เราแก้ได้แล้วที่เหลือก็คือต้องม้วนบน
อันนั้นบนเราทำได้
อันนี้เราก็ทำได้แล้ว โอเคเรียบร้อย
อย่างนี้
อ้าวเฮ้ยใช่บนอย่างนั้นแน่ๆเหรอแล้วน้องมาดูนี้ใหม่ดิ
ว่าอันไหนอะ
ไออันไม่เก็ตที่แดงกดอะเผื่อผิด ไหนวะปุ่มอยู่ไหนวะไม่เกี้ยังเจออยู่เลย นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ปุ่มอยู่นี่เปล่า
อ๋อ
ผมกด
ผิดผิดผิด เฮ้ยถูกแล้วนี่
ก็ถูกอ่ะ
ถูกแล้วนี่ของซีมันมั่วเปล่า
ไม่น่าใช่อะไปดูดิ
อืม
ข้างบนสุดอะ
เฮ้ยมันไม่ใช่อันนี้ผิดว่ะมันเฮ้ยได้แล้ว
อ่ะได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วซีมั่วซีผิด ของซีผิด
เอ้า
โอเคไหม
<laughs>
<laughs> ซีมั่วซีผิด <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาต่อไปเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยรอหน่อย
อะไรวะ
วิ่งไปอะนะ
เฮ้ยมันมีทางล่างด้วย
เฮ้ยใหญ่มากณจุดนี้บอกเลยว่าใหญ่มาก
อุ้ยอะไรเนี่ยมีริเวอร์ด้วยลองกดไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยมันมีประตูเปิดลอง
เฮ้ย จะปิดทำไมอะเจ๊เฮ้ย
เออ
ทำไม
เออเอาเอาเข้าผิดอีกตรงนี้ อะไรเอ้า
โอ้ยมึน
แล้วก็มาเจอกันอีกทีนี่มันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยกระดูกเป็นเรียง
เจอ
ไปเจอ
คนเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะเป็นเป็นรูปคนเลยอ่ะ
ไปเจอทางขึ้นอีกทางหนึ่งอ่ะ กายกาย
แป๊บแป๊บอยู่ก่อนเดี๋ยวก่อนขอดูหน่อย
เราเจอทางขึ้นอ่ะ
เฮ้ย
หลุมศพเหรอ
กษัตริย์สตีฟ ลงศพกษัตริย์สตีฟ
นะชื่อเรช
เฮ้ย
เฮ้ยเรามาเจอ
เฮ้ยนี่มีทางนี้มีทางนี้
เราลงไปลงไปเราลงนะ เฮ้ยปุ่มนี้ไงฮะ
อ้าว
อ่ะ
อย่าบอกนะว่า
เฮ้ย อ้าว
ฮะ ผ่านแล้ว What the
เอากด อ่ะอันนี้จบแล้วเหรอ
ฮะผ่านแล้ว
ง่ายจังวะ
อ้าว
ทำไมไวจังอะ เฮ้ย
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 เมื่อกี้เจอประตูไปไหนต่ออีกก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวมีอีกเหรอ
ไม่รู้มันมีให้กดสวิตช์ขึ้นแล้วมันก็ไปโผล่อะไรไม่รู้น่าจะเป็นทางเก่า
อ๋อเราถือว่าเราจบแล้วเหรอ
บอกง่ายๆเลยนะช่างมันเถอะ บอกง่ายๆเลยนะช่างมันเถอะ
ทำไมจบเร็วจังวะ
เฮ้ยจบเร็วมากเลยอะ โอเคครับผมก็ถือว่าถือว่าดีแล้วแหละที่จบเร็วมากขนาดนี้นะ
กี่นาทีละ
เฮ้ยทำไมขอบไม่เปลี่ยนวะเป็นสีน้ำเงินน่ะ
อืม
ทำไมขอบไม่เปลี่ยน
ช่างมันเถ
มันมันก็เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยแหละมันมันไม่เป็นสีอย่างเงี้ยมันไม่มีสีอย่างเงี้ยมันก็เป็นสีเทา
อ่า นั่นแหละโอเคครับผมโอเคถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ครับ
ล่ะ
subscribe แล้วแล้วมาคงนะครับเป็นกำลังใจให้แก่กับผมนะในทำคลิปดีๆต่อไปในอนาคตของเราอย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้ครับให้เพื่อนท่านดูครับผ่านทาง YouTube Facebook Twitter อะไรแล้วแต่ว่านะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมใน Minecraft หรือเกมอื่นๆครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับไอซีอยู่ไหน วู้ฮู้
แต่มัน